โลกใบนี้ และจักรวาลแห่งนี้ เป็นโลก เป็นจักรวาลแห่งพลังงาน พลังงานมีสองขั้วนะคะ มีพลังงานบวกและพลังงานลบ พลังงานลบจะดึงดูดแต่เรื่องราวเหตุการณ์สถานการณ์ที่ไม่ดีเข้ามาเกิดขึ้นในชีวิตของเรา เราอยากจะหลุดออกจากโลกหรือจักรวาลที่มีแต่ความวุ่นวาย มีแต่เหตุการณ์สถานการณ์ไม่ดี เราไม่จำเป็นจะต้องตายนะคะ เราเป็นมนุษย์ที่มีชีวิตอยู่ในโลกใบนี้อย่างผาสุกและมีความสุขได้หนึ่งเทคนิคเคล็ดลับนะคะ เอาไปใช้นะคะ เราจงพาตัวเองไปอยู่ในสังคมแวดล้อม ผู้คนที่มีแต่พลังงานดี พลังงานบวก คิดดี คิดบวก พูด ทำ สร้างสรรค์สิ่งดีๆ สิ่งบวกๆ นำพาชีวิตของเราให้เจ